คุณว่าผู้หญิงคนนี้ เขายังมีความฝันอยู่ไหม แต่ความฝันของเขาอาจไม่เหมือนที่เราคิดเอาไว้ และนี่คือสถานที่ที่ผมอยากพาแม่มามากที่สุด มันคือที่รวมความเชื่อของพวกเราตั้งแต่บรรพบุรุษส่งต่อกันมา ผมหวังว่าที่นี่จะทำให้แม่ผมมีความสุขได้ สุขด้วยความร่มเย็น สุขด้วยบรรยากาศ สุขด้วยความหวัง สุขด้วยความเชื่อในเรื่องของอายุ แต่ที่แห่งนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคน มันเหมาะกับคนที่มีความหวัง และอยากเพิ่มเติมความสุขให้กับชีวิต ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ผมถึงเลือกความสุขและความฝัน ที่เขาอยากได้รับมากที่สุด เนอร์วาน่ามเมมโมเรียลparkthailand อนุสรณ์สถานหรูสไตล์รีสอร์ทแห่งแรกของไทย